สวัสดีค่ะ <coughs> ก็มีประเด็น มีประเด็นล่ะ แม่ว่ามีประเด็นอยู่ แต่มันไม่ถึงกับดุเดือดอะไรหรอก ก็คือวันนี้นะคะ ผู้บริหารเนี่ย หรือบอสเนี่ย เพิ่นก็ไปถ่ายหนังเดอะซีรีส์หยังของเพิ่นนั่นล่ะ หนังสั้น ทีนี้ก็จะมีคำถามว่า ทำไมอุ๋งอิ๋งจึงไม่ได้ไปแสดงเดอะซีรีส์ <coughs> แม่มองว่า แต่ว่าผู้บริหารเพิ่นก็เคลียร์ชัดอะล่ะ แต่แม่ก็พูดในมุมมองของแม่หญิงนะว่า ก็ลองดูว่าถ้าไม่มีลูกอุ๋งอิ๋งไปแสดง อันนี้แม่มุมมองแม่อย่าดราม่านะ ว่าถ้าไม่มีน้องร่วมแสดงเนี่ย ยอดวิวจะเป็นยังไง ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ก็น้องจะได้พักผ่อน เล่นกับลูกของดีดีแน่ พักผ่อนเต็มที่ เวลาลูกอิ๋งเพิ่นเฮ็ดงานน่ะ มันหนักกว่าเพื่อน หาวอีกแล้วอะ <laughs> แต่จะถูกวันที่ 1 เด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพไทยเทวา ถ้าท่านให้ลูกหาวอีกรอบนะ วันที่ 16 ต้องได้รางวัลที่ 1 นะเจ้าค่ะ เชิญ พอเวลาเฮ็ดงาน อีหล่าสิเมื่อยกว่าหมู่ คือเพิ่นสิได้รับเชิญหม่องนั่นหม่องนี่แบบนี้ค่ะ เหมือนเห็นไหมที่ไปกรุงเทพอะ คนอื่นก็เสร็จมินิคอนเสิร์ตก็กลับบ้านพักผ่อน แต่ลูกอิ๋งต้องไปบันทึกเทป หรือไปเข้ารายการหมอลำไอดอล แล้วก็ไปเตรียมไปรายการทีวีที่จองตั๋วเพิ่นคิวแบบ โอ้โห จองกันแบบแย่งคิวกันอะนะ แย่งคิวกัน สิเอาอีหล่าไปออกทีวีแบบเนี้ย เหมือนรายการคุณพระช่วย รายการตี 10 รายการโหนกระแสแบบเนี้ยค่ะ แต่ก็พูดได้เลยว่าทุกรายการที่น้องไปกระแสมาแรงแน่นอน อันนี้ต้องยอมรับ ทุกรายการที่ไปเรตติ้งดีแน่นอน ไปเพื่อดึงเรตติ้งแหละ ความหมายเพราะว่าการทำธุรกิจเขาก็หวังผลกำไร หวังกระแส อะไรที่มีกระแส เขาก็ต้องติดต่อไป คนอื่นก็ได้พัก แต่ลูกอิ๋งมันไม่ได้พัก ถึงเวลาช่วงนี้ก็ให้เป็นเวลาที่น้องพักผ่อน อีกหน่อยก็ต้องถ่ายหนัง แสดงหนังเด้ แสดงหนังอีหล่าก็สิร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อีก ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อ อีหล่าก็ต้องซ้อม คือเขาต้องเตรียมตัว คือผู้บริหารน่ะทำถูกแล้วที่ว่าบ่มีอีหล่าไปแสดงเดอะซีรีส์นี่ คือมันจะเหนื่อยเกินไป เพราะโปรเจกต์ใหญ่มันรออยู่ข้างหน้า เดอะซีรีส์นี่มันเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเพิ่นน่ะ เป็นหนังฟอร์มเล็ก หรือสิเป็นหนังทีวีก็ได้ เป็นหนังฟอร์มเล็ก หนังฟอร์มยักษ์ รออยู่ สาธุ ถืกรางวัลที่ 1 แหน่แม่ หาวคักหาวแน่ปานนี้ ขู่ก็ไม่กลัวแล้วสวรรค์ <laughs> หนังฟอร์มยักษ์ยังรออยู่ น้องก็ต้องแบบพักผ่อนให้เต็มที่ เวลาถ่ายทำหนังใหญ่นี่ โอ๊ย ทุกคนรู้ไหม คือต่างคนต่างก็ไม่เคยแสดงหนังมาก่อนน่ะ แม่ว่านะ เหมือนอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ ลาวยังบ่เคยแสดงหนังเด้ ทีนี้ก็โอเค หลายคนก็แสดง เป็นมียูทูบเบอร์เป็นของตัวเองก็มันคิดเองพูดเอง แต่พอเข้าฉากหนังอะ มันต้องอ่านตามบท ทีนี้แหละมันต้องมีหลายเทค เพราะว่ามันสิยุ่งตอนนี้แหละ ตอนถ่ายหนังนี่แหละ บางคนก็ความจำบ่ได้ดีเด้ เหมือนอายุเท่าแม่หญิงเนี่ย มันจะเริ่มลืม ลืม ลืม หลง หลง แล้วมันความจำไม่เพียงพอหรอก มันสิเมื่อยตอนถ่ายหนัง มันจะต้องหลายเทคนะ บอกตรงๆ เลย มันต้อง เพิ่นก็จะแบบให้อีหล่าพักผ่อน ให้เพิ่นแบบเต็มที่ไปเลย เพราะว่าภารกิจในวันข้างหน้ามันยิ่งใหญ่ ก็เลยแบบว่า นั่นล่ะ ถ้าใครบอกว่า "อุ๊ย ทำไมคือว่าบ่อีหล่าไปถ่ายซีรีส์มันเมื่อย ให้คนอื่นเขาได้แสดงบ้าง" ถ้าลูกอุ๋งอิ๋งไป คนอื่นก็ไม่ได้แสดงอีก สมมุติว่าเขาสิเอาอีหล่าเป็นนางเอก อ้าว แล้วอีกคนหนึ่งก็อยากจะเป็นนางเอก พอลูกอิ๋งไปก็บ่ได้เป็น ก็ดีเหมือนกัน ให้คนอื่นได้แสดงฝีมือบ้าง เขาก็จะได้มีตัวตน เขาก็จะได้โปรโมทเจ้าของ แม่ว่าดีนะ ให้คนอื่นเขาได้โปรโมทบ้าง เพราะลูกอุ๋งอิ๋งก็ดังแล้ว เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าแม่มองในมุมเรื่องว่าน้องได้พักผ่อนนี่อันดับหนึ่งเลย เพราะว่าเพิ่นเมื่อย เพิ่นเมื่อย เพราะว่าขนาดอยู่บ้านนี่ FC ก็ยังไปหาเพิ่น ว่าแม่นไปงานบุญ เพิ่นก็บ่ได้พักปานใดเดะ เออ คนนั้นมาหา คนนี้มา หรือบางทีบางคน FC พ่อๆแม่ๆก็อาจสิทนคิดถึงบ่ไหวก็สิโทรหาน้อง น้องก็ต้องคุย คุยแหน่ เพิ่นมาหาแหน่ คุยโทรศัพท์แหน่ คุยเวลาคนไปบ้านแหน่ โอ๊ย ก็บ่ได้พักผ่อนคือเก่าหั้นล่ะ แต่การเดินทางมันเมื่อยบัดนี้ เออ คือคนไปหาเพิ่นนี่ <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยหลายๆ ก็หาวอีหลี บ่หยุดแล้ว มันเบรกบ่อยู่แล้ว คือคนไปหาน้องที่บ้านน่ะ คนมาหาเขาก็กลับ กลับน้องก็ได้นั่งพัก แต่ถ้าน้องเดินทางไปถ่ายหนัง นั่งรถน่ะมันเมื่อย เออ การนั่งรถนี่คือเหนื่อยที่สุด แม่เข้าใจเลย เพราะว่าเหมือนลูกกบเนี่ย นางอายุมากแล้ว นางจะหงุดหงิดมากเวลาแม่พาไปตรงนู้นตรงนี้ เดี๋ยวนี้ต้องให้นางเต็มใจไป ถ้านางไม่เต็มใจแม่ก็จะไม่พาไป เพราะว่ามันเมื่อย แม่หญิงก็เหนื่อยนั่งรถนะ เออ แต่ก็ต้องไป เพราะมันโดยภารกิจของเรา โอ้ เอาละ เออ
รางวัลที่สองก็แล้วกันนะ ที่หนึ่งถูกยาก
ไม่รู้ถ้าหาวไม่หยุดแบบนี้ ต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งเท่านั้น ไหนๆท่านก็ผ่านร่างให้ลูกเหนื่อยแล้ว เหนื่อยก็ต้องคุ้มเจ้าค่ะ ต้องซื้อบ้านได้อีกหลังหนึ่ง ถ้าซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งนี่สิไปอยู่จั่งใดเนาะ เก็บเงินไว้ดีกว่า ขนาดบ่ทันถืกเด้นี่ เก็บเงินไว้กินไว้ใช้ พักผ่อน ไปทำบุญ
แดดจ้า อย่างนี้ฝนตก
<laughs> กลุ้มใจจังเลย หาวแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยอะ แล้วก็แม่มองว่านะ ในเดอะซีรีส์หนังนี่ ใครตื่นเต้นที่สุดรู้ไหม เสี่ยนนท์ โอ้ย ลาวตื่นเต้นคักเด้ เสี่ยนนท์น่ะ แม่มองว่าลาวตื่นเต้นกว่าหมู่ใด คือเพิ่นบ่เคยเป็นนักแสดง และอีกอย่างคือเสี่ยนนท์เป็นคนที่ไม่พูดไง เพิ่นก็เริ่มเว้าเก่งตอนมาทำยูทูบเนาะ ก็เราก็คอยติดตามดู เออ คอยติดตามดูว่า จะไปในลักษณะไหน เออ เดอะซีรีส์ โอ้ เฮ็ดหนังบางที่อะ การสร้างหนังนี่ เหมือนไทบ้านนั่นเขาไม่ได้หวังว่าเขาจะปังนะ แต่มันได้เกินต้าน มาแรง อะไรที่ลงทุนเยอะบางทีมันก็ไม่ได้ดีเสมอไป แต่บางทีลงทุนนิดหน่อย โอ้ มันได้เกินความคาดหมายก็มี แม่เชื่อว่าบอสเพิ่นก็คิดจั่งซี้ล่ะ เพิ่นลองเฮ็ดแบบ แซมเปิล แซมเปิล ทำเล็กๆดู ดูซิว่าผลกำไรมันจะยิ่งใหญ่ไหม แต่อย่างน้อยก็ ถ้าบ่มีลูกๆพ่อแม่ FC โอบอุ้มเพิ่นก็ไปต่อบ่ได้ดอก เฮาก็ให้การสนับสนุนบอสนั่นล่ะ ไปกดติดตาม ไปให้กำลังใจ ไปเบิ่งคลิปเบิ่งหนังให้เพิ่นแหน่เด้อ ซุคนก็ได้ว่า แต่ว่ามี FC มาบอกแม่ว่า มีคน บอสไปโพสต์ว่ามีคนมาทวงเงินบ่ อันนี้แม่ยังไม่ได้ดูรายละเอียด แม่เลยพูดไม่ได้เยอะ แม่ต้องไปดูรายละเอียดก่อน ว่ามีคนมาทวงเงินบอส ทั้งที่บอสไม่ใช่คน เป็นคนก่อหนี้ ลาวบ่ได้เป็นคนก่อ แต่มีคนมาทวง คืออาจจะเป็นคนใกล้ชิดบอสหรือเปล่าที่เป็นหนี้ ทีนี้เขาก็ไปทวงแล้วมันไม่ได้ไง <laughs> แต่ทีนี้มาทวงกับบอส บอสลาวมีเงินเนาะ บอสลาวมีเงินเว้ย มันก็ แต่ทีนี้บอสลาวบ่ได้เป็นคนก่อหนี้ ลาวสิจ่ายเฮ็ดหยัง ลาวก็เว้าถืกของลาวนะ <laughs> ฉันไม่ใช่เป็นคนสร้างหนี้ ฉันต้องไม่ต้องรับผิดชอบ มันก็มี มันก็อีหรอบเดิม อีหรอบเดิม ในอดีต ในอดีต ก็ว่ากันไป อันนี้มันเป็นเรื่องปัญหาครอบครัวของบอส เฮาเป็น FC เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นก็พอละ เนาะ หลายๆอย่าง โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้ แม่ก็มาสัก 10 นาที <laughs> 10 นาที ก็ประมาณนี้ ทำไมอิน้อยๆไม่ได้ไปแสดงเดอะซีรีส์ แม่มองว่าบอสเพิ่นบ่อยากให้ลูกเมื่อย อยากให้ลูกพักผ่อน โอเคนะทุกคน ดีจ้ะ